ครับสำหรับวันนี้เราก็ มาดูวิธีการต้มส้มปลานิลแบบไม่มีกลิ่นคาว มาดูส่วนประกอบกันนะครับ เราก็มี ที่แน่ก็ปลานิล ปลานิลมันกลิ่นแรงอยู่แล้วครับ แล้วก็ผักกาดขาว นี่ก็จะมีข่าหั่น หอมแดงกระเทียมพริกขี้หนูแห้ง กะปิ แล้วก็ นี่มะขามเปียกครับ เราจะแทน รสเปรี้ยว แล้วก็ น้ำมะนาว หรือจะเป็นเอาน้ำส้มสายชูก็ได้ครับเพราะตรงนี้เราจะเอาไว้ใช้ล้างปลาเท่านั้น เมื่อเราเตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้ว ก็มาดูวิธี ล้างปลากันเลยนะครับ ตรงนี้สำคัญครับที่ปลาเราจะไม่มีกลิ่นคาว กลิ่นดินเลย เราต้องล้าง ด้วยน้ำมะนาว เอาน้ำมะนาวลงไป แช่หมักไว้สัก 10 นาทีจะดีมากครับ ก็เราก็ จะพลิกไปพลิกมาให้มัน ทั่วเนื้อทั่วตัวมันก่อน ทุกชิ้นก็โดนหมด คลุกเคล้ากับน้ำมะนาวไว้ ตรงนี้สำคัญครับเนี่ยเพราะ มันจะล้างกลิ่นคาวล้างกลิ่นดิน ออกตรงนี้เราก็ทิ้งไว้สัก10 นาทีครับ ก่อนที่เราจะต้มเราก็เตรียมอย่างอื่น จากนั้นก็มาล้างด้วยน้ำเปล่าล้างให้สะอาดเลยครับล้างให้สะอาด ปลาก็จะขาวแข็งหน่อย เนื้อก็จะแข็งแล้วก็กลิ่นคาวก็ตอนนี้ลดลงเยอะเลยครับ กลิ่นคาวปลาตอนนี้ มีนิดๆมีแต่เวลาเราไปต้ม ก็จะอ่อนลงกว่านี้อีกเยอะ นี่ครับแล้วก็พอล้างสะอาด แล้วก็เก็บใส่จานขึ้นมาจะล้างสัก2 น้ำ 3 น้ำก็แล้วแต่ครับ ยิ่งล้างก็ยิ่ง กลิ่นคาวกลิ่นเหม็นขี้โคลนก็จะไม่มี จากนั้นเราก็เอามาพักไว้ แล้วเราก็ไปเตรียมเครื่องแกงของเราครับ เครื่องที่จะทำแกงส้ม ที่เราหั่นไปเมื่อกี้นี้ นั่นแหละก็จะมี พริกแดงที่เราหั่นเมื่อกี้นี่แหละ ข่ากระเทียม พริกแดงพริกแห้งใส่เกลือหน่อยใส่กะปิหน่อยครับ แล้วก็ เราจะตำให้ละเอียดเลย หรือเอาตำหยาบๆก็แล้วแต่เรา หรือใครไม่สะดวกตำก็ใช้ปั่นเอาก็ได้ครับ ง่ายดี หลังจากนั้นก็ดูวิธีทำเลยครับ พอเราตั้งน้ำเดือดตั้งน้ำในกระทะในหม้อให้เดือด เราก็ใส่เครื่องที่เราตำเมื่อกี้ลงไปเครื่องแกงลงไป แต่ถ้าตำให้ละเอียดจะ ดูดีกว่านี้ครับสวยกว่านี้ แล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไป แล้วเราก็กะ อย่าให้มันเปรี้ยวมากถ้ามันยังไม่เปรี้ยวไม่เป็นไรเราเติมทีหลังได้ ครับใส่มะขามเปียกลงไปแล้วก็ต้มไปสักพัก ให้มะขามเปียกมัน เปื่อยหน่อย ตรงนี้สำคัญครับจุดนี้ก็สำคัญ ต้องระวังครับไฟต้องร้อนน้ำต้องเดือด ก่อนที่เราจะเอาปลาลง ตรงนี้สำคัญเลยครับ เราจะเติมรสชาติได้ นอกจากน้ำปลาเกลือ น้ำตาลนิดหน่อยชูรสคนอร์เราใส่ได้ครับแล้วแต่เราชอบรสชาติ คือน้ำส้มมันก็ออกเปรี้ยวจากมะขามอยู่แล้ว ครับนี่แหละครับต้มไปเนี่ยพอน้ำเดือดตรงนี้สำคัญเลยจุดที่ทำจะให้ปลาเราลดกลิ่นคาวกลิ่น นี่ลงได้เนี่ยจากนั้นเราก็ เอาเนื้อปลามาใส่ครับ เห็นไหมครับปลามันจะดูขาวแล้วก็แข็งๆเพราะน้ำจากน้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูก็ได้ครับเนี่ยตรงนี้เราก็ต้มสำคัญคือน้ำต้องเดือดด้วย ทีนี้เราก็ต้มไปจนสุกครับ ก็ชิมดูได้ พอมันสุกก็ชิมดูเราชอบรสชาติแบบไหน อันนี้ไม่คาวแน่นอนครับก็มีกลิ่นปลาอยู่นิดแต่ไม่คาวครับไม่เหมือนกับต้มที่ไม่ล้างน้ำส้ม เราก็จะใส่ น้ำปลาใส่ เครื่องปรุงเราแหละครับ น้ำปลาชูรส คนอร์ใส่ อะไรที่มันอร่อยเราคิดว่าอร่อยเราก็ใส่ลงไป สูตรตายตัวมันก็ไม่มีหรอกครับ ยิ่งเราทำกินเองเราต้องตามใจเรา กินเผ็ดกินเปรี้ยว กินเค็มกินจืดก็อยู่ที่เราเป็นคนทำครับ พอปลาสุกแล้วก็ ใส่ผักกาดขาวเลยครับ ใส่ผักกาดขาวลงไป ก็ต้มไปอีกสักพักหนึ่ง รอให้ผักมันสุกด้วยแหละ ให้ผักมันแค่สุกครับพอสลบก็พอ ไม่ได้ไปต้มนานเหมือนแกงส้ม อันนี้เราต้มส้มแล้วก็เอาแค่ผักกรอบสุกกรอบ พอผักเริ่มสลบเริ่มสุก มันก็จะยุบลงหน่อย นี่ตรงนี้ต้องเร่งไฟขึ้นหน่อยนะครับเร่งไฟขึ้นให้ น้ำมันเดือดขึ้นหน่อย พอชิมจากนั้นก็ชิมรสชาติดูครับถ้ามันยังขาดเหลืออะไรเราก็เติมลงไปได้ ในเครื่องปรุงที่เรามี ที่เราชอบ เท่านี้เราก็จะได้ ต้มส้มปลานิล ที่ ไม่เหม็นคาวครับไม่เหม็นดินไม่เหม็นดินเหม็นโคลน จะมีก็นิดๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ รับชม เราตักขึ้นมา เสิร์ฟพร้อม กินได้เลยครับ ก็ไว้พบกันเมนูต่อไปครับ หรืออาจจะเป็น คลิป ไปเที่ยวคลิปทำกิน ก็ ดูใน รายการของเราได้นะครับ YouTube ช่องของเรา ทำกินเที่ยว ไหนไหมครับก็ ตักขึ้นมาก็ น่ากิน น้ำก็เหลืองแดงกำลังดี เนื้อปลาก็น่ากิน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับเมนูหน้า สวัสดีครับผม